แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ย อยากจะศึกษาคน คือเราเนี่ยไปเจอเหตุการณ์ในช่วงโควิดเนี่ยแหละที่ผ่านมา แล้วเราก็ไปเจอเหตุการณ์ที่คนเนี่ยเดินไปรับอาหารเนี่ยไม่เพียงพอสักทีเดินไปรับแล้วแล้วกลับมาแล้วก็เดินไปรับอีกวนอยู่แบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเมื่อถึงยามวิกฤตเนี่ยคนเราเนี่ยยังไงก็เห็นแก่ตัว เราก็เลยได้แรงบันดาลใจมาทำเรื่องนี้รวมเกี่ยวกับโรคโควิดที่ผ่านมาเราก็เลยเอาความเป็นโรคที่มันร้ายแรงขึ้นเนี่ยมาใส่เพื่อให้ เห็นว่าเวลาที่ยากลำบากมากกว่านี้คนจะเป็นยังไงนี่แค่โควิดขนาดนี้คนยังเป็นขนาดนี้แล้วถ้ามากกว่านี้คนจะเป็นยังไงอันนี้คือแรงบันดาลใจที่เราอยากทำออกมา เรื่อง Half of Human เนี่ยมันมีความหมายประมาณว่า ความเป็นครึ่งหนึ่งของมนุษย์ที่ยังไม่เปิดเผยออกมาอันนี้เราให้ความหมายของเราแบบนี้ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนว Golden Feed แล้วก็ผสมกับ Survival แต่โดยภาพรวมเนี่ยเราจะมองเห็นว่ามันเป็นแนว Survival มากกว่าเพราะว่าต้องมีการดิ้นรนการหาอาหารการเอาตัวรอดในนั้น ก็ต้องรอติดตามชมเลยค่ะ ตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวละครหลักที่ชื่อกาย ตัวละครเนี้ยก็จะ ผ่านอะไรมามากมายในช่วงสองปีทั้งทั้งที่เป็นโรคระบาดแล้วดำเนินเรื่องมาจนถึง ในยุคที่ล่มสลายแล้วเนี่ยกายเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยผ่านอะไรมากมายทั้งการสูญเสียการเอาตัวรอดการดิ้นรน ที่เขาต้อง เอาตัวรอดมาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย ความสนุกค่ะแน่นอนผู้ชมจะได้รับความสนุกแน่นอนค่ะ
คือเพื่อนทุกคนก็คือเขาไว้ใจให้เราเขียน Half of Human คือในยุค Post Apocalypse ก็คือเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะ มันไม่ใช่แบบเดินไปแล้วแบบเราไปเจอหรือว่าเราสามารถสังเกตคนได้แต่เป็นเรื่องที่เราต้องจินตนาการเองว่าในอนาคตเนี่ยคนอ่ะมันจะเป็นยังไง คนจะลำบากแค่ไหน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ เพราะว่า บางทีเป็นเรื่องของที่แบบเราตั้งต้นจากตัวเรา เราไม่สามารถแบบ ไปเดินบางทีเราเดินไปถามคนอื่นได้แต่แบบคนอื่นเขาก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในยุคที่เราตั้งไว้อะค่ะ ในส่วนของปัญหาที่เจอก็คือ มันก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับยุคสมัยนี้แหละค่ะที่เราอ่ะคอยจะเผลอเอาความเป็นตัวเราในยุคปัจจุบันเนี่ยไปใส่ในยุคอนาคต ค่ะ ก็อันนี้ก็คือได้เพื่อนๆก็คือช่วยดึง direction กลับมาได้อะค่ะ
ความง่ายคือ ทั้งทีมเราเราเข้าใจกัน เรารู้ direction ของแต่ละคน เรารู้ direction ของตัวหนังว่าจะไปในทิศทางไหน ส่วนความยากจะเป็นในเรื่องของเวลามากกว่า เวลาที่มีจำกัด แล้วก็ปัญหาหน้างานที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จำนวนคนในโปรที่น้อยเลยต้อง ทำหน้าที่ที่ต้องควบกันหลายอย่าง ในการแบบ set up อะไรต่างๆก็ต้องทำคนเดียวเลย เป็นในเรื่องของเวลาที่ มันเป็นความยากที่เราต้องผ่านไปให้ได้ครับ มันยกเป็นทีละซีนไม่ได้อยากให้ติดตามทั้งเรื่องเลยผมตั้งใจถ่ายออกมาให้สวยมากๆเลย แล้วก็ ทั้งเนื้อเรื่องทั้ง location แสงอะไรต่างๆการสื่อความหมายของภาพผมพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว โปรดติดตามด้วยครับ
ก็คือเพื่อนๆกับน้องๆที่มาช่วยอะค่ะ รู้สึกว่าเขาเต็มใจแล้วก็มาช่วยเราจริงๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่แบบทำให้กองเนี้ยสำเร็จแล้วก็เสร็จออกมาเป็นหนัง ค่ะ ก็อยากจะฝากเรื่อง Half of Human นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเลยค่ะ พวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ